ใช้สองจัน ไม่ครับมาแหนมา พอแล้วครับ ใส่ถุงมือไหม ถุงมือใส่ได้
ครับสักก็เลยนิดนึง
โอ้สวยมาก
มาดูว่าวันนี้เราจะ
ไม่เนาะ
ได้
เอ้ยเปลี่ยนละ
วันนี้เรา จะจำหน่ายยางกี่บาทครับคุณผู้ชม มาดูเลยครับ โอ้ วันนี้พวกเราทั้งสี่ท่านก็ปิดหน้าปิดตาแล้วครับ เพราะว่าหวัดยังระบาดอยู่ครับ เดี๋ยวบ้านนอกบ้านนาก็ไม่เว้นนะครับคุณผู้ชม
เยอะมาก
เจ๊
ตัวน้อยมาตัวนี้
เออสวยแล้วทีนี้เดี๋ยวไม่เห็น
นี่นะน้องเมา
ไม่เห็นนะครับ
น้องเมาไว้เนอะ
ขอบคุณครับ
อันนี้
ขอบคุณครับพี่
ได้บอกเป็นว่านะมันไม่ได้แก้เตอ
เอาด้วยแบบที่ผมบอกแผลมัน
เออ
อยู่พารา
เออ
กับที่จะเมียบอลกับที่
วันนี้บ่ได้เอาน้องตูมันตัวให้ลูก เพราะปอว่าจะเป็นยากการหลายอย่างวันนี้ จำดีสมองนี่
นี่สาม
วันนี้น้องชายก็ กรีดยางสวยครับยางเป็นก้อนสวยมาก
สวยละสวยมากเลย
ฝีมือดีแล้วครับ
วันนี้เยี่ยมมาก
เยี่ยมครับ
ฝีมือเข้าที่ละ
ก็
เพราะทำไมเหมือนแป้งนม
ขอบคุณอาจารย์ปางครับขอบคุณอาจารย์ปาง
ไม่มาใหม่เหมือนกับแป้งนมเลย
เราบอกว่าเหมือนขนมครกรุ่นก่อน แต่รุ่นนี้ไม่เป็นแล้วครับนี่เป็นไข่แล้วครับคุณผู้ชม
ถ้าปีนั้นปีมันนอนสลาได้ก็ มันนอนสลาได้ก็
อ๋อถ้าเต้น
อ่ะ
กันยังบ่มากันยังบ่ได้
แน่นอน
บ่ได้แต่คนอื่นบ่ได้นะ
ครับครับ
แต่คนเฮานะ
ครับ
กำลังเอาลงครับท่านผู้ชม มาดูว่า กว่าเราจะได้เงินนี่ก็ ไม่ได้ง่ายครับ
น้ำอ่ะ
กี่มีดนี่
โอ้ยหลายมีดอยู่ครับประมาณ15 วันได้ครับ
ส่วนมากกี้ เที่ยวนั่นมันไม่เดือนหรอกนะ
ก็
สุดยอดเลยน้องนี่ไม่ แป้งผม
ก็จะชั่งแล้วครับ
ครับ
มาดูว่าวันนี้เราจะได้กี่กิโลครับคุณผู้ชม วันนี้โทรหาคุณน้องแล้วคุณน้องให้
เก้าหรือ27
เท่าไหร่นะ
25 บาทค่ะ
คุณน้องให้25 บาทนะคุณผู้ชมที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองครับ บริษัทรับซื้อเราก็สออารีครับคุณผู้ชม ที่ตำบล
ว่า
บ่อสวกครับ อีกสาขาก็อยู่ในเมืองครับอยู่ที่ภูเพียงเนาะ อยู่ที่ภูเพียงอีกสาขาหนึ่งครับคุณผู้ชม
อ๋อ โรงพยาบาล
เนี่ยเราก็ชั่งกันแบบนี้ครับ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ คุณน้องก็จะจดไว้ครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับคุณผู้ชมณวันนี้ราคาน้ำมันเบนซินก็50 บาทครับวันนี้นะครับ
เออห้องเหลือ24
วันนี้วันที่19แล้วครับวันที่19วันเสาร์เดือนมีนา65ครับคุณผู้ชม
แว่น
บาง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  อ่ะเดี๋ยวก่อนนะได้ก่อน แลมโบ้มารออะไรน่ะ
อันนี้ มีเจ้าตูบมันด้วยครับคุณผู้ชมชื่อแลมโบ้
โอ้ มันสั่นแล้วค่ะแม่
เกือบหมดแล้วครับคุณผู้ชม
ฝีมือสุดยอดละ
สวยๆครับ
สวยมากครับ
สวยมาก
ผ่านละ
เพราะว่า คุณที่รับซื้อบอกว่าคุณน้อง ทำก้อนยางได้สวยงามครับ
ผ่านละ
ตรวจสอบและผ่านครับสวยงามมาก
แว่น
อย่างนี้เราก็ใส่ถุงมา2 วันแล้วคุณผู้ชม แห้งกอกแล้วครับเพราะว่ามาเมื่อวานเมื่อได้ เพราะว่าฝนตกเยอะครับ เพราะรถจะเข้าสวนไม่ได้กลัวติดลมครับ
สอง
เกือบเสร็จแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดู ที่จ่ายตังค์กันแล้วครับว่าเราทั้งหมดเราจะได้กี่บาทนะครับ เกือบเสร็จครับอีกสองเข่งครับ
30หรือ26
เราไปดูนู่นเลย เสร็จแล้วเราไปดูเลยครับ เราก็จะไปกันเลย เดี๋ยวเราจะเอารถมาล้างก่อนครับ รถมาล้าง นี่ครับรถล้างตรงนี้แหละครับ เราก็จะมารับเงินกันครับคุณผู้ชม ว่าเราจะได้เท่าไหร่เอ่ยวันนี้ครับ เอาละครับ โอ้ใส่ในตะกร้าไว้แล้วครับคุณผู้ชม มาดูใกล้ๆครับ มาดูใกล้ๆคุณน้องก็ใส่ในตะกร้าไว้แล้วครับ เหมือนกับเราขายของเล่นนะครับคุณผู้ชม ว่า ไม่ต้องถามเบอร์โทรครับเบอร์โทรตรงนี้ไว้
302 โลเจ้า
โอ้ย302 โลเจ้า
7,550 บาท
นี่ครับคุณผู้ชม ก็จะได้เงินครับ1 2 3 4 5 6 7 7,000ครับ 7,000กับ อีก500 500กับ อีกเท่าไหร่นะ
550 บาท
50 บาทครับ550 บาทครับ7,550 บาทครับคุณผู้ชมว่าได้ยินหรือเปล่านะกองต้องไกลอะไรครับ เก็บตังค์แล้วก็จะลาคุณน้องแล้วครับ เก็บบิลไว้ในกระเป๋า อ้าวขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้า
แล้วโอกาสหน้าเราจะพบกันใหม่ครับ ถ้าไม่มีโรคหวัดเราจะนั่งคุยกันนานแล้วครับ แต่ไม่มีโอกาสได้คุยกันแล้วครับ ก็คงจะลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายครับ